แก้สมการไม่ออกบอกปันปัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแอป Microsoft Math นะครับ แอปนี้นะคะจะมีได้ทั้งพิมพ์ เขียนหรือว่าสแกนโจทย์ปัญหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์โจทย์ปัญหาให้ดูนะครับ อย่างเช่น คอรนอของ สิบสอง กับ สิบห้า นะครับ นี่เลยครับ มันจะเป็นด้านบนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดส่งได้เลยครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีคำตอบมาให้ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างนะครับ คือถ้ากดตรงนี้นะครับ จะมีแบบฝึกหัดให้เรานะครับ นี่แหละครับ แบบฝึกหัด เราสามารถกดไปทำได้นะครับ อย่างเช่น กดเข้าไปแล้ว เลือก สิบคำถามหรือ ห้าคำถามนะครับ อย่างเช่น สิบคำถามเริ่มต้นก็คอรนอของ ยี่สิบห้า กับ สามสิบสี่ ก็จะมีตัวช่วยนะครับสำหรับคนที่คิดไม่ออกจริงๆ พอกดไปปุ๊บเขาก็จะเฉลยมานะครับ แล้วเราก็สามารถมาตอบได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือใน Google Chrome นะครับ นี่เลยครับ ก็นะครับโจทย์เดียวกันนะคะ คอรนอของ สิบสอง กับ สิบห้า นะครับ เราก็กดแก้โจทย์ปัญหาได้เลยครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งในเว็บมันจะได้แค่พิมพ์นะครับ แต่มันก็จะยังมีฝึกฝนให้เหมือนเดิมนะครับ แอปนี้จะสามารถคำนวณพีชคณิตเบื้องต้นพีชคณิตตรีโกณมิติแคลคูลัส แล้วก็เลขเมทริกซ์นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ